สวัสดีเหล่านินจาจากแคว้นอื่นๆทุกท่าน และนี่คือเรื่องราวของอุซุมากินารูตูดหรือชื่อเล่นของมันคือเกเรซิน จากแคว้นเกเรนะจ๊ะ กับการฝึกวิชานินจา และก็วิชาต่างๆ มากมายที่หลั่งไหลเข้ามาในโลกของชินโด map นินจาที่จะไม่ค่อยมีนินจาสักเท่าไหร่แล้วในตอนนี้ จะสนุกแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปเริ่มกันเลย Let's go ชินโดไลท์ map ที่น้องๆเรียกร้องมาบอกว่าพี่มึงลองทำ24 ชั่วโมงหรืออะไรต่างๆนานากับ map นี้หน่อยพี่ผมอยากให้มึงกลับมาเล่นเพราะ map นี้เนี่ยมันไม่เป็นนินจาอีกต่อไปแล้ว ถ้าชาวเกเรอยากให้ราชาเกเรมาเล่น ผมก็พร้อมที่จะเล่นแต่อย่าลืมฮะเข้ากลุ่มมันด้วยเพราะมันเขียนว่าถ้าเราเข้ากลุ่มมันเนี่ยเราจะได้ EXP คูณ 2 ในเกมชินโด motherfucker ก่อนจะเล่นมาหา game pass ที่น่าสนใจกันก่อนฮะนี่อะไรวะเนี่ยคูณ 2 บัตรลายแต่กูไม่มีตังค์ฮะทุกคนอย่าลืมซื้อเสื้อ maoukuma กันด้วย เพื่อให้กูมีตังค์มาเติมเกมชินโดนะจ๊ะโอเคพวกมึงซื้อเสื้อกูเลยใช่ไหมโอเคงั้นกูซื้อเลยละกันนี่เลยครับผมคูณ2 bloodline แล้วก็คูณ2 element นะฮะหรือว่าพลังของเรานั่นเองจะทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นยังไงล่ะพร้อมกันแล้วเข้าเกมไปเลยดีกว่าเข้ามามันให้กูแต่งตัวละครก่อนนี่หรือว่าได้เกเรซินดำมืดสักขนาดนี้โอ้โหกูนึกว่าอยู่แอฟริกาใต้ เดินไปหาคนอื่นกูว่าเขาน่าจะหลอนหน้าดูโอเคขอเปลี่ยนหน่อยละกันสไตล์มันเน้นถอดเสื้อโชว์กล้ามอยู่เลยครับผมท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศมันร้อนดูฮะกล้ามเป็นมัดๆฝึกมายาวนานไงมึงรู้ป่ะมันอายุเท่าไหร่10 ปีเองนะเว้ยกล้ามขนาดนี้แล้ว10 ปีโอ้ยแม่งต่อยคนกูว่าน่าจะตายต่อไปก็มาเลือกพลังของเรากันก่อนฮะมีให้เลือก2ช่องมาดูนี่เรามี7 spin เองเราไม่ใส่โค้ดใส่อะไรทั้งนั้นแหละฮะเราเอาตามที่เรามีมาดูกันเราจะได้พลังอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซัมเบ้ไหนมาดูดิได้อะไรเอ่ย element ได้อะไรปั๊บก็ไปโอ้ยน่ะสายฟ้าปะเนี่ยเฮ้ยได้สายฟ้าแล้วก็อะไรวะเนี่ยไฟเฮ้ยอันนี้ถือว่าพอใจละต่อไปก็มาสุ่มพลังสายเลือดของเราครับผมว่าเราจะได้อะไรมีให้สุ่ม2ช่องเหมือนเดิมอยากได้แบบเนตรวงเนตรวงแหวนหรือว่าพวกเก้าหงเก้าหางอะไรพวกนี้ที่เปิด <laughs> ร่างได้อะแต่เปิดออกมาดูโอ้ได้อะไรไม่รู้ฮะคิดตรงคิดเต้า <laughs> พลังกักกากทั้งนั้นเลยกูละเพียเฮ้ยขอดีๆหน่อยดิเพ่เนี่ยกูเหลือ1 spin แล้วเนี่ยเฮ้ยขอดีๆโอ้เนี่ยเมื่อกี้มีคมบกของคอบบ้าอะไรไม่รู้เฮ้ย โอ้โห พลังอะไรวะเนี่ย ไฟเหรอไม่เอาสรุปแม่งก็วนมาที่พลังคริสตัลกับพลังลมอะไรสักอย่างนะช่างแม่งแล้วกัน โอเคเอาแค่นี้แหละหลังจากนั้นเราจะว้าไปที่หมู่บ้านเกเรโคโนฮะนะฮะไป let's go เข้ามาครั้งแรกนะครับตัวเกมจะสอนเราก่อนนะครับว่าคลิกเนี่ยมาต่อยนะ Q เนี่ยชาร์จแล้วก็คลิกขวาก็ป้องกันได้กระโดดได้2 step แล้วก็ไปตีไม้ได้ด้วยตีทำไมตีไม้ <laughs> สามารถชาร์จได้โดยการกดตัว C กดตัว Z ก็ชาร์จได้เปิดล่างอะไรเงี้ยผมคิดว่ากูมีล่างไหมล่ะฮะมาถึงเกเรซินก็ลองชาร์จดูฮะโอ้ขี้แทบหลุดเมื่อกี้โอ้นี่ข้าไม่ขมิบตูดไปเมื่อกี้ขี้แตกเลยครับ <laughs> ด้วยพลังนินจาที่เราฝึกมา10 ปีเนี่ยมาดูเราทำอะไรบ้างฮะนี่กระโดด2ชั้นได้เป็นไงโคตรเท่นี่เป็นไงโอ้โคตรเท่เลยครับพี่และนี่ครับผมนี่คือพลังต่างๆครับผมนี่มีชิงมีหนิงมีอะไรชิงฉองจกลงชงแฉ่งไม่ใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังมาดูที่ element ก่อนนี่คือพลังของเราสามารถปลดล็อกในการฟาร์มและนี่คือ bloodline ของเรา แล้วก็มีอะไรต่างๆนานาให้เราปลดล็อกอีกเยอะ <laughs> มึงคิดว่ากูน่าจะทำสัก100 EP กว่าจะจบเนี่ยกูว่านะ <laughs> แม่งเอ้ยแล้วดูของอีกเยอะแยะตะแปะไก่ครับผมเกมนี้จะเน้นฟาร์มจนถึงเลเวล 1000 แล้วก็ไป rebirth นะครับจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น นั่นแหละฮะพลังถึงพลังอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เพิ่มค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดค่า stamina หรือการเปิดร่างต่างๆนานาให้นานขึ้นแล้วก็ stamina ให้แรงขึ้นอะไรพวกนี้ช่างแม่งแล้วกัน อย่าไปสนใจเลยอย่างแรกที่เรานินจาทุกคนต้องทำนั่นก็คือการไปตีไม้ครับผมเดี๋ยวขอหาไม้ก่อน <laughs> นินจาเปลี่ยนอะไรเนี่ยนั่งตีไม้อยู่วันๆโอเคแล้วเราสามารถไต่กำแพงได้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่คือความเท่ของนินจาที่ฝึกมาอย่างยาวนานกว่า10 ปีครับผมเดินบนกำแพง <laughs> มันเท่เหรอวะผมเดินมาไกลวนไปทั้งเมืองก็เพิ่งเจอนี่แหละฮะขอนไม้ในตำนานของเราเราก็ฟาร์มไปเลยครับผมเพราะเรามี EXP คูณ2บวกกับ bloodline และ Element คูณ2 สบายแล้วทีนี้ <laughs> ฟาร์มกันยาวๆครับผมมึงจะ AFK ตรงนี้ทั้งคืนก็ได้นะท่านผู้ชมนะและคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเลยฟาร์มไม้จนเลเวลตันเด้อ <laughs> ไม่ใช่เห็นไหมพวกมึงกูฟาร์มแป๊บเดียวเองเลเวลขึ้นมาแม่งโคตรเยอะเลยโอเคลืมอัพ stat กันด้วยแนะนำให้อัพ ชิงก่อนเลยกันชิงฉังกระทังปลาก็ไก่เนี่ยและตอนนี้ก็ถึงเวลา AFK ยาวๆครับผมจะฟาร์มสักเลเวล20ดีไหมนะน่าจะได้แล้วโอเคยาวๆไปครับผมฟาร์มไปฟาร์มมาผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะปลด skill ของเราได้สักหนึ่ง skill แล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันดิว่า skill อะไรบ้างแต่ก่อนอื่นอย่าลืมอัพ stamina ของเราก่อนเพื่อให้เรานั้นใช้ skill ได้จัดไปเลยโอเค ปลดล็อก skill แรกกันดีกว่าได้หรือยังเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ skill ของสายฟ้าเพราะว่ามันต้องใช้180เลยนะ <laughs> ช่างมันละกันงั้นเราเอาพลังไฟก่อนดีไหมเนี่ยเพราะว่ามันใช้ค่าฉีเนี่ยประมาณ120เองใช่ไหมเฮ้ยเนี่ยใช้20เองแปลว่ามันต้องโคตรเบาแน่เลยแล้วมันต้องใช้เงินด้วยโอเคจัดไปและตอนนี้ผมก็มีคาถาไฟแล้วครับผมพ่นไฟใส่ไม้ครับผมนี่เลยกูจะเผาป่าเผาเมืองแม่งเลยชิบหาย <laughs> กูละซึมอยู่มาตั้งนานแล้วเมืองเปรตนี่และผมก็ฟาร์มจนปลดล็อก skill ของนี่เลยผมสายฟ้าฮะมาได้อีกหนึ่งอันแต่พอกดใช้เท่านั้นแหละครับเดี๋ยวก็รู้เรื่องเลยครับผมว่า <laughs> มันต้องใช้ค่าฉีหรือว่า stamina ของเราถึง 10,000 เลยนะกว่าจะใช้ได้กดป้าบเข้าไปฮะมันเตือนเลย 10,000 นะจ๊ะไอ้น้อง <laughs> กูมีอยู่ 5,000 ตอนนี้ผมฝึกจนผมอายุ 11 ปีแล้วครับผมได้เวลาที่เราจะรับภารกิจไปฆ่าพวก bandit ต่างๆที่นอกเมืองเลยฮะ ขอโชว์ความโหดของเกเรซินหน่อยนินจาผู้ที่จะเป็นโอคาเงะในอนาคตไป let's go ไปไต่กำแพงไปเลยนั่นไงพวกวายร้ายเจอกูพระเอกมาแล้วเกเรซินมาแล้วนะจ้ามาถึงกูจะพ่นไฟใส่หน้ามึงเลยนี่เลยที่บ้านไม่มีเตาแก๊สใช่ไหมกูให้ไปเลยแล้วมันก็ต่อยกูฮะเอ้ยคิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเจอพลังไฟกูนี่ไงนี่กระทืบเป็นไงแล้วฮะ step นี่กูเรียนไปกับท่านปรามาจารย์เลยว่าเลยแต่มันก็ต่อยต่อยต่อยท้องกูฮะท่านผู้ชม กูจะตาย <laughs> นี่แกคนเดียวเนี่ยแล้วมันพามาตั้ง4 คนชิบหายเลยไงท่านผู้ชมหรือว่าเราจะฝึกมาไม่พอวะเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะความพยายามอยู่ที่ไหนความเกลืออยู่ที่นั่นแล้วก็ต่อยไปเลยโอ้มันต่อยท้องกูแล้วจัด combo เดือเกือบตายแต่ไม่ตายโอ้หัวต่อไปคาถานินจาเรามีตั้งมากมายใช่แล้วครับผมมีอยู่หนึ่ง skill กูเลยยังพื้นเลยกูชิบหาย แล้วตอนนี้ค่าฉิงกูหมดเลยครับผม stamina หมดนี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ยชิบหายเลยไงกูว่ากูน่าจะตายไปศพไม่สวยแน่เลยโอ้ยังหรอกพลังเฮือกสุดท้ายของข้ายังไม่หมดต่อยต่อยต่อยนี่วิชานินจาเพลิงใช้ไม่ได้พวกกูตาย <laughs> แล้วมันก็ตายครับผม <laughs> และตอนนี้เกเรซินก็กลับมาฝึกกับขอนไม้กับเรือของมันอีกรอบหนึ่งฮะเพราะมันรู้ตัวดีแล้วว่าพลังของมันยังไม่มากพอที่จะไปหวดกับใครเขาเลย หรือว่าภารกิจพวกนี้ยังไม่เหมาะสมกับเราเราอาจจะต้องไปทำภารกิจในเมืองก่อนฮะเพื่อจะทำให้ตัวเรานั้นแข็งแกร่งกว่านี้ใช่เลยครับผม <laughs> ต่อยไม้ไปก่อนรัวๆระหว่างที่ผม AFK ฟาร์มอยู่ๆบอสก็เกิดต่อหน้ากูเลยนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้กูกำลัง auto click อยู่ไงเป็น auto click ในเกมของเขานะครับไม่ผิดกฎหมาย โอเคกูขอพิมพ์ off ก่อนกูจะไปตีบอสไงเว้ย8จะไปตีบอสเลเวล 1,000 จัดเลยละกันมาความห้าวมาแล้ว let's go พลังผลเพลิงบัมโอ้กูตายเลยโอ้โดนเนตรสักสาราใครวะเนี่ยไม่ใช่เนตรวงแหวนใครวะเนี่ย โอ้ยยังไม่ได้ตัดตีเปรตอะไรเลยกูนอนตายแล้วท่านผู้ชม เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโดนทีเดียวตายเลยตอนนี้กูรู้เลยฮะว่ากูนั้นพลังช่างน้อยเหลือเกินก็เลยมาทำ quest รับจ้างกับคนในเมืองแล้วกัน <laughs> พอพักไว้ก่อนนะนินจาเนี่ย <laughs> โอเคขอรับจ้างหาเงินก่อนนี่ภารกิจแรกก็บอกว่าให้ไปหาแมวเว้ยระดับนินจาของกูเนี่ยนะไปหาแมวโอ้ยช่างน่าหนายิ่งนักหิวก็หิวตังกินข้าวก็ไม่มีก็เลยต้องมารับจ้างอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วท่านผู้ชม ชีวิตในช่วง EP แรกของเราน่าจะอนาถประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคเราสามารถเดินบนต้นไม้ได้ด้วยเพราะกูใช้วิชาตัวเบากระโดดไปเลยนี่ไงแมวป้ามโอ้ยคุณแมวเขาก็เกือบตายเมื่อกี้ <laughs> แมวเกือบตกตึกตายอะเมื่อกี้ชิบหายเกือบไปแล้วนะกิเลสินไม่คนในเมืองก็ให้เงินเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแรงงานขั้นต่ำวันละพันเลยแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรกูนินจา ไปทางรวยดีกว่าอย่างเงี้ยภารกิจนี้ก็คือไปลบสีครับผมไอ้พวก painting ฮะพวกนี้มัน <laughs> มา paint ทิ้งไว้เราต้องมานี่ครับผมลบก่อนเลยไอ้พวกเด็กแว้น <laughs> มึงไม่มีที่ที่แบบจะไปพ่นสีแล้วและระหว่างที่ผมนั้นกำลังรับจ้างล้างสีบ้านคนอื่นผมก็ได้วิชาใหม่นั่นก็คือวิชาการปีนต้นไม้นั่นเองท่านผู้ชมโคตรเท่เลยเราสามารถยืนบนต้นไม้แล้วก็สามารถกด spacebar แล้วก็จะเหาะเหินเดินอากาศได้เหมือนซุนหงอคงโคตรเท่โอเคมาเก็บก่อนแล้วกันตอนนี้เริ่มหิวแล้วฮะเก็บจนดึกแล้วโอเคเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นว้าวเวลขึ้นรัวๆไปกินราเมงกันดีกว่าตอนนี้มีเงินแดกราเมงแล้วกูพ่อค้าราเมง8ชาม อร่อยอร่อยแรงใจหูเลย ใส่น้ำส้มสายชูก่อน ใส่น้ำปลาด้วย เรารับจ้างสารพัดทั่วไปจนเราปลดล็อก skill ของ bloodline skill แรกคริสตัลได้แล้วท่านผู้ชม ภูมิใจจริงเลยกูนี่ฮะพลังคริสตัลเฮ้ยเนี่ยขอชาร์จก่อนแล้วผมก็เจอกับภารกิจสีแดงฮะเป็นดาวสีแดงมันต้องเป็นภารกิจที่แบบชั่วร้ายอย่างแน่นอนเลยแบบแอบทงแอบถ่ายอะพี่มีหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ฮะกูกลายเป็น GrabFood แล้วตอนนี้ไอชิบหายส่งของออนไลน์ กูต้องเป็นภารกิจลับสีแดงไงอาจจะเป็นชั่วร้ายหน่อยไม่ใช่เลยฮะส่งของออนไลน์วิธีโอคางิของเราก็อาจจะกากๆหน่อยนะถ้าผู้ชมในช่วงแรกๆต้องมา <laughs> ส่งของไอ้พี่ผมมาส่งของ เอาผมวางไว้ตรงนี้นะเอาออกมาเอาเองเด้อส่งของไม่ซ้ำจำทางไม่ได้ฮะนี่แหละครับผมวิธี Grab ของผมโอเคส่งที่สุดท้ายแล้ว โอ้แม่งได้เวลโคตรเยอะเลยกูว่าไม่ต้องไปสู้กับคนอื่นเลยมั้งแม่งไอ้วิ่งส่ง Grab ทั้งวันกูว่าน่าจะเลเวลตันได้เลยเนี่ยโอเคลองปลดล็อกอันอื่นได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย skill ไหนปลดล็อกได้บ้างยัง และเราก็ยังรับจ้างสารพัดทั่วไปอยู่ฮะตอนนี้เนื่องจากว่าเรายังเด็กอยู่ไงยังไม่พร้อมที่จะไปต่อสู้เจอแมวแล้วครับผมแมวดำซะด้วยโอเคเก็บใส่หำเฮ้ยมันเก็บใส่อะไรวะเมื่อกี้เก็บใส่กระเป๋าอ่ะมึงจับแมวใส่กระเป๋าอะเกเรซินและตอนนี้ผมก็รับภารกิจในการต่อสู้กับคนนอกเมืองอีกรอบฮะและตอนนี้ผมเจอกับหนึ่งหางหรืออะไรสักหางไม่รู้แต่กูช็อตไฟฟ้าไปก่อนครับผมตอนนี้เนี่ย stamina กูเยอะพอแล้วก็เผาไปเลยมึงเก่งๆมาจากไหนกับไอเวนนี่หวดปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นกูเทพแล้วนะเว้ยกูเก่งกว่าตอนนั้นเยอะเลยพี่ช่วยผมทีมันช็อตผม <laughs> โอเคพี่ยืนนิ่งเลยพี่โอ๊กแล้วก็ปล่อยบอลเพลิงไม่โดนด้วยกูหวดไปเลยปับปับปับเหลือตัวเดียวแล้วพี่ขอบคุณมากที่ช่วยอีก3ตัวแม่งกูตีอยู่ตัวเดียวเฮ้ยมันเอาพี่แล้วนะพี่ไม่เอามันหน่อยอะพี่นี่กูยิงบอลไปเป็นไงชาร์จ stamina ก่อนนะพี่นะผมไม่ค่อยจะไหวอยู่ตอนนี้และเหมือนพี่ชายคนนั้นเขาน่าจะทนไม่ไหวเพราะไอ้เกเรซินมันกากเหลือเกินมันเลยเปิดพลัง10หางออกมายิงบอลบ้อมเรียบร้อยครับผมตายโหงหมดเลยอ้าวจบเลยพี่ <laughs> พี่มึงจะเก่งเกินไปหรือเปล่าแต่นี่10หางเลยครับพี่หน้าตาอุบาทแท้กูจะไม่เอาตัวนั้นและตอนนี้กูก็เห็นว่าเขากำลังสู้กับบอสอีกแล้วฮะมันเป็นบอสอะไรก็ไม่รู้แต่อยากจะลงไปแจมกับเขาบ้างถึงเวลจะน้อยแต่ร้อยลีลานะจ๊ะ <laughs> อยากจะลงไปหวดไปลองดูดินี่มี quest ให้รับอยู่ตรงนี้ด้วยว้าวเว้ยดีโอเนี่ยดีโออย่างนั้นนะ <laughs> มีดีโอที่นี่ด้วยเหรอพี่เฮ้ยดีโอใช้สายฟ้าเหรอไม่กล้าใช้เลยกูว่าเฮ้ยนี่มันรุ่นที่4ไม่ใช่เหรอเนี่ยเฮ้ยโอ้กูตายเลยฮะ <laughs> ไม่กระโดดถีบกูทีเดียวหลังจากที่ผมปล่อย AFK ไปประมาณ8ล้านวันครับผมตอนนี้ผมเลเวล382แล้วข้ามมาอย่างเยอะเลย โอ้แม่งเกมไอ้เหี้ยนี่ AFK แม่งกว่าจะได้สักเวล2เวลโคตรยากเลยถึงเวลเกมนี้จะขึ้นยากแต่ถ้าคุณใส่สิ่งของนี้แล้วก็มันจะทำให้คุณเวลง่ายขึ้นนั่นก็คือแว่นออกตัสที่ออกแบบมาเพื่อชาวเกมเมอร์ Roblox ที่จะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอมและจอมือถือของท่านแถมยังทนทานขนาดโยนออกไปดาวอังคารและกลับมาให้10ล้อชนยังไม่เป็นไรเลยสักนิดสั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Facebook Oxstat ลิงก์อยู่ใต้คลิปสั่งซื้อตอนนี้อย่าลืมใส่โค้ด maoukuma เพื่อรับส่วนลด100 บาทกันด้วยนะจ๊ะผัวจ๋าพี่มาแล้วจ้ามาถึงใช้คาถาก่อนเลยครับผมนี่ช็อตไฟฟ้าเป็นไงล่ะอุ้ยแล้วก็ปล่อยบอลเพลิงเข้าไปแล้วก็ช็อตอีกทีนึงโอ้ damage โคตรแรงปั๊บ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 นี่เป็นไงนี่คือความชำนาญของผมนี่โอ้ยมันใช้อะไรวะน่ะนี่ใช้พลังคริสตัลไปฮะโดนไปหนึ่งจึ๊กเป็นไงล่ะแสบร้อน <laughs> ปวดร้อนกันเลยทีเดียวไอ้ใช้คาถาอะไรอะคาถาไม้เฮ้ยเป็นไงล่ะกูกระโดดขึ้นมาได้แล้วก็หวดไปนี่คาถาเพลิงเป็นไงเผา burn ไม่มี burn ตายโหไปแล้วหนึ่งตัวครับผมโอ้มันสับกูยับยับเลยเดี๋ยวขอกูก่อนขอกูชาร์จพลังก่อนนี่ปล่อยพลังคาถาลมไปเรียบร้อยฮะตายโอ้ยโคตรแรงเลยคาถานี้โอ้ยน่านำไปใช้มากเลยเป็นไงโอ้มันจะเอากูอีกแล้วมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายโอ้เลือดไปอีก 9,000 แต่มึงคิดว่าจะทำอะไรมหาเทพผู้นี้ได้จวดก็ไปเรียบร้อยเกือบตายนี่เรียบร้อยตายแล้วครับผม มีอีกอย่างที่เราลืมปลดล็อกนั่นก็คือพวกวิชานินจาพวกแบบตระกูลคู่ในต่างๆฮะที่สามารถปาดาวกระจงดาวกระจายอะไรต่างๆได้เดี๋ยวขอปลดล็อกก่อนและตอนนี้กูก็เจอกับเหล่าคนตีบอสอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมโอ้โหบอสเกมนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสมัยก่อนไม่มีบอกนะเนี่ยว่าบอสเกิดตรงไหนนะเนี่ยต้องหาเอาเองแต่สมัยนี้ดีหน่อยโอเคช่างแม่งแล้วกันกูว่าเราไม่น่าจะไปได้นะกูว่าไปปุ๊บกูว่าน่าจะตายเลยโอ้โหนั่นพลังของเพนใช่ไหมน่ะโคตรเท่ครั้งนี้เรา combo กับพวกของต่างๆมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นดาวกระจงดาวกระจายระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันได้เลยนะเนี่ยดูเว้ยใช้คาถาอะไรกันนะพวกนายกระจอกจังเลยนี่เลยใช้สายฟ้าช็อตไปเลยเป็นไงล่ะจวดๆไปเลยโอ้มันกระทืบกูอีกแล้วนี่อะไรกันอยู่พวกนี้เนี่ยกระโค่นไปเลยนี่โอ้ยทะลุเลยกูวิ่งทะลุมาออกมาเลยแล้วพวกมันไม่ทะลุได้ด้วยมึงวิชาล่องหนเนี่ยฮะไอพวกบ้านี่ปาดาวกระจายอีกทีนึงไม่โดนรอบนี้ไม่โดนกูบ้าปาดาวกระจายชิบหายเลยตอนนี้ หวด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 และก็เหมือนเดิมเลยครับไอ้พวกนี้มันกระจอกเกินไปแล้วที่ผมจะฆ่าพวกมันนี่คาถาคริสตัลไปทีนึงตายโหงหมดเลยเป็นไงล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสเอาเขาบ้างดีกว่าอยากตีบอสอ่ะอยากรู้เหมือนกันเลเวลเท่านี้ตีบอสได้ยังแต่ก็อีรอบเดิมครับผมลงมาปุ๊บปั๊บปั๊บซัมเบ้นอนนิ่งเลยครับผม เหมือนมาเป็นตัวตลก <laughs> ชิบหายตายเลยกูปลุกไม่ฟื้นซะด้วยแต่พอฟื้นมาอีกทีอ้าวบอสตายซะแล้วโอ้โหกูมาทำไมครับเนี่ยโอเคสำหรับ episode นี้ขออยู่เพียงเท่านี้ก่อน episode หน้าผมอยากได้สัตว์หางมาครอบครองเลยฮะใครมีอะไรแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำให้เกเรซินผู้ชายผู้เป็นโอคางิคนนี้ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่ากูลืมไปหมดแล้วสำหรับ map นี้อย่าลืมนะคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกับช่อง maoukuma กันด้วยใกล้1 ล้าน sub กันแล้วนะจ๊ะไป1 ล้าน sub ไปด้วยกัน let's go.
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป